สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
ฮะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ย นั่งทำอะไรจ๊ะ ขึ้นจ้ะ ตีได้ไหม ตีได้ไหมเนี่ย ฮะ ล้นขนาดนี้ตีได้ไหม ได้ไหม ตีแรงเลย ตีแรงเลยได้ไหม ฮะ เนี่ยตีแรง เดี๋ยวจะโดนตีแรงรู้จักไหมตีแรงอ่ะ ยังไปอาบน้ำ อะไรเนี่ยโอ้ย อุ้ย ฝักบัวเหรอ โอ้โหดำขนาดนี้โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเอาอะไรมาอุ้ย ทำอะไรอ่ะลูกเอา เฮ้ยทำอะไรพ่อทำอะไรอ่ะเอา โอ้ยชูยชูยชูโอ้โหยชู ยชูอะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห จุ่มหนึ่งขาจุ่มกี่ขาสองขา จุ่มสองขาอยากเล่นกับพี่ฝั่งนู้นค่ะเห็นไหมพี่พีคอยู่ฝั่งนู้นเด็กไปไม่ได้แม่ไม่ให้ลง ลงจะตายแต่ว่าแม่ไม่ให้ลงครับแม่ไม่ไหวอาบน้ำครับวันนี้ โอ้โหอากาศดีไหมครับ อากาศดีไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับโอ้ลมตุ้ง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 อุ้ย วันนี้ลงได้แค่นี้ เป็นยัง ขึ้นเถอะเออปะเก่งมาก เอาคันเก่งมากเลย ไอ้เก่งไหมเอาคัน ฝนมามืดเลยครับดูสิโอ้โห